คึกคักไม่ถึงชั่วโมงเกลี้ยงแผงครั้งแรกเริ่มเดือนละหนึ่งครั้งปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับบริษัทใหญ่เก้าแห่งร่วมเปิดโครงการจำหน่ายสินค้าจำพวกเนื้อหมูกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนื้อไก่เนื้อวัวไข่ไก่และผลิตภัณฑ์แปรรูปด้านปศุสัตว์ในราคาพิเศษณตลาดกลางสินค้าปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีนายสัตวแพทย์สามารถประสิทธิ์ผลปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยบริษัทใหญ่จำนวนเก้าแห่งได้ร่วมจัดทำโครงการจำหน่ายเนื้อสุกรสดจากฟาร์มในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมถึงสินค้าปศุสัตว์อื่นๆเช่นเนื้อไก่ไข่ไก่และผลิตภัณฑ์แปรรูปด้านปศุสัตว์ในราคาพิเศษเพื่อช่วยเหลือผู้บริโภคเพื่อแบ่งเบาภาระประชาชนเป็นที่ทราบกันดีว่าสุกรตอนนี้มีราคาสูงขึ้นโดยวันนี้ได้นำเนื้อสุกรสดได้มาตรฐานนำมาจำหน่ายกับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอท่าม่วงและใกล้เคียงทางปศุสัตว์เราไม่ได้นิ่งนอนใจเพื่อที่จะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของประชาชนจึงได้จัดทำโครงการตลาดกลางนำจำหน่ายสินค้าเนื้อสุกรสดไก่สดไข่ไก่มาจำหน่ายราคาถูกกว่าท้องตลาดส่วนในเรื่องของโครงการมีเสียงตอบรับจากประชาชนทั่วไปดีเราจะทำอย่างต่อเนื่องหรือติดตามเพจปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีได้ว่าจะมีการจำหน่ายสินค้าราคาถูกที่ไหนโอกาสนี้นายสามารถประสิทธิ์ผลปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่ทางปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีได้ร่วมกับภาคเอกชนจัดทำโครงการตลาดกลางสินค้าจำพวกเนื้อสัตว์สดจากฟาร์มโดยเฉพาะเนื้อหมูจำหน่ายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทซึ่งถูกกว่าท้องตลาดเป็นการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพแก่ประชาชนรวมถึงเป็นตลาดกลางแรกเปลี่ยนสินค้าในราคาที่ย่อมเยาพิเศษแก่ผู้บริโภคนอกจากเนื้อสุกรแล้วยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่นำมาจำหน่ายมากมายผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าสินค้ามีคุณภาพและถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนและเปิดตัววันแรกครั้งแรกได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากสินค้าทั้งเก้าบริษัทนำมาวางได้เพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงประชาชนสนใจซื้อกลับไปจนหมดเกลี้ยงทุกแผงสินค้าทุกแห่งได้รับมาตรฐานรับรองจากกรมปศุสัตว์ทั้งสิ้นดังนั้นผู้บริโภคให้ความมั่นใจได้กับสินค้าทุกชนิดปลอดภัยและประชาชนที่เดินทางไปซื้อสินค้าทุกคนบอกว่าดีใจมากที่ทางปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีจัดโครงการแบบนี้ขึ้นมาอยากจะให้จัดต่อเนื่องไปเพราะประชาชนจะได้รับสินค้าคุณภาพกลับไปบริโภครวมถึงราคาถูกกว่าท้องตลาดใหม่สดจากฟาร์มที่นำมาจำหน่ายในตลาดกลางแห่งนี้เป็นการแบ่งเบาเรื่องค่าครองชีพของประชาชนลงไปได้เยอะมากเพราะในท้องตลาดอย่างที่ทราบหมูกิโลกรัมละเกือบสามร้อยบาทลูกหลานทำงานได้วันละสามร้อยบาทไปซื้อหมูได้แค่กิโลเดียวอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงเพราะหมดไปกับหมูเมื่อมีทางปศุสัตว์มาทำโครงการตลาดกลางแบบนี้ชาวบ้านก็อยากจะให้มีตลอดไปเดือนละครั้งสองหรือสามครั้งจะดีมากเลยซึ่งเป็นเสียงของชาวบ้านฝากกับทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีได้รับทราบด้วย
เป็นวันที่เรา kick off นะครับในส่วนของโครงการ ตลาดกลางสินค้าปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนซื้อขายนะครับสินค้าปศุสัตว์ที่ ได้คุณภาพมาตรฐานนะครับและมีราคา ย่อมเยานะฮะราคาพิเศษ ซึ่งในวันนี้นะเราก็จะมีในส่วนของ เนื้อสุกรนะฮะราคาถูก วันนี้ก็เป็นเนื้อสุกรราคากิโลละเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พร้อมทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางปศุสัตว์ที่จะนำมาจำหน่าย เพื่อเป็นการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระของผู้บริโภคครับ จะมีสินค้าที่จำหน่ายในราคาพิเศษที่ถูกกว่าในท้องตลาด เปิดตัววันแรกครับก็ได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมากนะจะสังเกตได้ว่าที่เราพอเราเริ่มเปิดนี่ก็มีเข้ามาแล้วก็ มีคนสนใจเข้ามา รับซื้อ สินค้ามากมากเลยก็ มีฟาร์มที่เป็นฟาร์มมาตรฐานทั้งเป็นของบริษัทและเอกชนนะครับ ก็มีจำนวนมากนะครับและ แต่แต่ละแห่งเนี่ยก็คือ ก็ได้รับการรับรองมาตรฐาน และทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเราได้ดำเนิน ตามมาตรการนะครับเข้าไปเพื่อตรวจสอบเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคได้มั่นใจว่า สินค้าที่ออกมาจาก บริษัทหรือว่าทางทางฟาร์มเนี่ย ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานและปลอดภัยต่อโรคครับ ก็ฝากไปถึงผู้บริโภคนะครับว่า สินค้าที่ผลิตออกมาจาก ในภายในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยจะมีในเรื่องของมาตรฐานที่ปลอดภัยแล้วก็ได้รับการรับรอง จากทางราชการนะครับก็ ขอให้มั่นใจนะครับว่า สินค้าและผลิตภัณฑ์ของทางปศุสัตว์ในจังหวัดกาญจนบุรี ปลอดภัยและได้มาตรฐานครับ
ค่ะ มามอเตอร์ไซค์ค่ะ มาซื้อหมูค่ะ
เหรอเหรอ
ค่ะ
ราคาในตลาดกับ
นะคะ
ตรงนี้มันแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันเยอะมากเลยค่ะ ตลาด สองร้อยห้าสิบ สองร้อย ที่นี่ ร้อยห้าสิบ ค่ะ
เออหน่วยงาน
อ๋อขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะคะ ที่นำสินค้าถูกๆมาลดราคาให้ประชาชนค่ะ
มาซื้อหมูซื้อไข่ค่ะ
เหรอปกติที่บ้านบริโภคของพวกนี้ประจำอยู่ไหม
ค่ะ ประจำอยู่ค่ะ
เยอะไหมครับ
ค่ะ
เยอะไหม
ว่าไงคะ
เยอะไหมเยอะไหม
ก็เยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทำกับข้าวแบบให้ผู้ปิงโตด้วยอ่ะฮะ
แล้วทางเขาจัดรายการอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
โครงการนี้ที่เขาจัดขึ้นมารู้สึกไง
ดีมากอ่ะ
เหรอ
อยากให้มีเรื่อยๆ
อยากให้มีไปเรื่อยๆใช่ไหม
<laughs> อยากให้มีเรื่อยๆค่ะมีเรื่อยๆเพราะเราซื้อไข่เนี่ยขึ้น เว้นวันนี้ขึ้นทีเลย ขึ้นเรื่อย
แล้วก็ไอเนี้ยของที่เราใช้เนี่ยหมูไก่อันเนี้ย ตรงนี้กับในตลาดราคาจะแตกต่างมากไหม
ๆใช่ แตกต่างเยอะค่ะ เพราะตลาดตอนนี้สองร้อย สองร้อย
โอเค
ค่ะ